สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปน้องคลิปนี้ เราจะมาในข้อที่ว่า คนที่อยู่รอบตัวคุณมองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ และเขาคิดและก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และก็ไลค์แชร์ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ คลิปแรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงนะ กับทุกคนทุกท่านฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะ เป็นการสื่อพลังงานให้เราจูนถึงกัน แล้วก็เป็นการที่สามารถที่จะเปิดดวงชะตาของคุณได้แม่นยำด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเนาะ ลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปน้องเกมนี้นะคะ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุมแอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Taurus ราศีพฤษภธาตุดินพลูโตธาตุลมมิถุนตุกุมและ Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะมีแปด สิบเก้า สอง ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สี่ แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคุณเป็นคนลักษณะอย่างไร นิสัยอย่างไรนะ ตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไร ลักษณะนิสัยอย่างไร Queen of Swords นะคะ พลังงานตอนนี้นะคะ พลังงานของ Queen of Swords นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ไม่ยอมใครนะ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่ไม่อ้อมค้อมนะ มีลักษณะของการที่เหมือนกับว่า ไม่ว่าจะคิดหรือว่าจะพูดหรือว่าจะทำ เป็นลักษณะของคนที่ไม่เกรงกลัวนะ เพราะว่าเป็นคนเถนตรงมากๆ เป็นคนชัดเจนนะ แล้วก็เป็นคนดุดัน ไม่ยอมใคร คือจากที่ตัวของคุณเป็นพลังงานของ Queen of Swords เนี่ย ก่อนหน้านี้ตัวของคุณน่าที่จะมีเรื่องราวเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณคิด แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับเรื่องราวที่มันผ่านมาเนี่ย คือมันเป็นประสบการณ์ชีวิต มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งภายในแล้วก็ภายนอก บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง อาจจะเป็นบทเรียนให้ตัวของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลง ลักษณะนิสัยใจคอนะคะกลายเป็นคนดุดัน กลายเป็นคนจริงจัง กลายเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมานะคะยอมหักไม่ยอมงอ แล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นเอารัดเอาเปรียบนะคะเราอาจจะเคยใจดีกับคนอื่นมากจนเกินไป จนตัวเองนะคะลำบากก็ได้ ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า อดีตเนี่ย อาจจะเป็นประสบการณ์ให้ตัวของคุณเปลี่ยนแปลงไปนะเพราะว่าการที่เราจะทำดีกับคนอื่น แล้วเบียดเบียนตัวเองหรือว่าเบียดเบียน คนในครอบครัวนะมันไม่เป็นผลดีกับตัวของคุณ เราจะสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ นะคะหรือว่ามีน้ำจิตน้ำใจให้กับคนอื่นได้เราจะต้องไม่เบียดเบียนคนในครอบครัวของตัวเองนะคะ ญาติ พ่อแม่พี่น้องของตัวเอง หรือแม้กระทั่งคนที่เหมือนเคยทำร้ายคุณนะคะ การทำดี ไม่จำเป็นต้องทำดีกับทุกๆคน ควรที่จะทำดีกับคนที่เขา เกรงใจนะคะในบางคนก็ใช้ความใจดีของคุณในทิศทางที่ไม่เกรงใจคุณ ในบางคนก็นะคะเหมือนกับว่าคือยิ่งเห็นเราทำดีด้วยยิ่งเหมือนกับว่า เบียดเบียนเราอารมณ์นี้ไม่มีความเกรงใจ นะคะหรือว่าบางคนก็เหมือนกับ เรียกว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เคยเห็นคุณงามความดีของเราฉะนั้นนะจงเลือกทำดีกับคนที่ดีด้วยเท่านั้นไม่งั้นมันจะเหนื่อยเปล่าและมันจะเสียเปล่า เสียแรงเสียกำลังกายเสียกำลังใจและเสียความรู้สึก นะคะฉะนั้นรักตัวเองเป็นที่สุดอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนทั้งกายแล้วก็ใจเนาะ ก็เป็นในเรื่องของ การที่ทำดีนั่นแหละเนาะพลังงานของคุณเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บุคคลรอบข้างนะคะมองว่าคุณเป็นอย่างไร บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างนะคะ เพื่อนร่วมงาน มองว่าคุณเป็นอย่างไร สิบเหรียญ มองว่าตัวของคุณนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่เหมือนกับว่าพยายามดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวนะคะ มีในเรื่องของภาระ เออดูแลลูกดูแลพ่อแม่นะคะแล้วก็เหมือนกับคือจะต้องรับผิดชอบคนเดียวแม้คุณจะมีญาติพ่อแม่พี่น้อง นะคะแต่ตัวของคุณเหมือนเป็นเสาหลักให้กับคนในครอบครัวก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือ เรียกว่าทั้งเหนื่อยนะคะ แล้วก็ลำบาก บางครั้งก็รู้สึกท้อนะ แต่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ นะคะ แล้วก็ จะไป ขอร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ไม่ได้นะคะ คือมันเหมือนกับว่า อาจจะ ตัวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่จะต้องเหมือนกับว่า ดูแลคนอื่นนะ รับผิดชอบ รับผิดชอบคนในครอบครัว นะคะ เป็นเสาหลักเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ คือมันก็มีเพียงแค่ตัวของคุณเป็นคนเดียว เท่านั้นที่จะต้องดูแลคนในครอบครัว นะคะ พึ่งพาคนอื่นไม่ได้นั่นเอง และ พลังงานของคุณนะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง The Lover นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เรียกว่ามีความเกรงอกเกรงใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะคะ เป็นคนที่มีความขยัน มีความอดทน นะ แล้วก็เป็นคนที่มีความลำบาก ในเรื่องของการทำมาหากินสร้างรายได้ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนดี เป็นคนนิสัยดีอ่ะ เป็นคนที่ ไม่ชอบปัญหา เอ่อ ยุ่งวุ่นวายนะคะ ไม่อยากจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร หรือว่ากับสังคมที่อยู่รอบตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่รักสงบนะ แล้วก็เป็นคนขยันมีความอดทนมุ่งมั่นที่จะ ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวอารมณ์เนี่ย เพราะว่าเหมือนกับว่าคือพึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของ คนที่แบบ มีความรับผิดชอบมากๆกับการดูแลคนในครอบครัวนะคะ แม้จะมีญาติพ่อแม่พี่น้อง เยอะแยะมากมาย และพลังงานของคุณกับบุคคลใกล้ตัว บุคคลใกล้ตัวนะคะ คนที่ อาจจะมองเห็นถึงความทุกข์ของคุณ ความลำบากของคุณนะคะ เป็นบุคคลรอบข้างนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวของคุณนี่คือเหมือนกับ เรียกว่ามีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจ นะ คือเหมือนกับว่าตัวของคุณ มีในเรื่องของความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในเรื่องของการที่ ทำมาหากินสร้างรายได้ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง แต่รู้สึกว่าตัวของคุณอาจจะเหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจัง เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า ระแวดระวังภัยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ อาจจะมีเป้าหมายในชีวิตในสิ่งที่ต้องทำแต่อาจจะยังไม่ทำ ทำไม่สำเร็จนะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบุคคลรอบข้างบุคคลใกล้ตัวมีความเป็นห่วงนะคะ ที่ตัวของคุณนี่คือมีความขยันมีความอดทนมากๆ มีความตั้งใจ นะคะ ที่จะ สานฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะ เหมือนกับมองที่อนาคตนะ คือแบบอาจจะยังไม่มีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ สมบัติพัสถานอะไรเงี้ย เป็นชิ้นเป็นหลัก นะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบุคคลรอบข้างนะ คนใกล้ตัวเนี่ย เป็นห่วงเป็นใยด้วยนะคะ มีพลังงานของ คนใกล้ตัวนะที่มีความรู้สึกเป็นห่วงมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าช่วยอะไรไม่ได้อารมณ์เนี้ย เอออาจจะเป็นพ่อแม่นะของคุณหรือว่าเพื่อน หรือว่าสังคมที่คุณอยู่มีความเป็นห่วงนะคะ ในสิ่งที่คุณพยายามตั้งใจทำบางคนท่านคือแบบ อาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพการงานก็ได้นะที่อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จนะเท่าที่ควรนะคะ ก็มีความเป็นห่วงแต่ช่วยเหลือไม่ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีความรัก มีความห่วงใยนะอยากจะช่วยเหลือ แต่ทุกคนก็เหมือนกับว่าให้กำลังใจ หรือว่ามีพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า มีความ เอ่อเป็นแม่เป็นพี่สาว เป็นคนในครอบครัวที่อยากจะ ช่วยเหลือให้ตัวของคุณนะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะคะร่ำรวยมั่งคั่ง แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ เป็นพลังงานของบุคคลใกล้ตัวที่มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ในความขยันในความอดทนของคุณ เรามาดูซิว่า คนอื่นนะคะ คนภายนอกมองว่าคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยคงจะมีในเรื่องของ วิบากกรรม นะคะ มีในเรื่องของภาระต่างๆ มีในเรื่องของปัญหานะคะ บุคคลรอบข้าง ที่รู้สึกว่าคือเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรอารมณ์เนี่ย เจ้ากรรมนายเวรที่คอยเบียดเบียนชีวิตนะ สร้างความทุกข์ สร้างความลำบากใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นได้หรือว่าหนี หนีปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะคะ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาทุกรูปแบบเลยนะ ที่คนอื่นมองเห็นคือเป็นบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง คนอิจฉา คนนินทา คนใส่ร้ายป้ายสี ทั้งๆที่ตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเป็นคนจิตใจดี เป็นคนดีนะ มีความรับผิดชอบ แต่รู้สึกว่าคือชีวิตของคุณมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ในการทำมาหากินในการสร้างเนื้อสร้างตัวในการที่แบบจะทำความสำเร็จ นะ ในอาชีพการงานเนี่ยก็เหมือนกับว่าคือ เออเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าตัวของคุณ มีในเรื่องของการดูแล มีในเรื่องของการที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลคนในครอบครัว คือเหมือนกับมีภาระไม่จบไม่สิ้น นะคะ ชีวิตเหมือนกับว่ามีในเรื่องของ การที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนรักแล้วตัวเองนะคะ ไม่มีความสุข หรือว่าแม้กระทั่ง การที่แบบ ตัวเองเนี่ยจะไป เอ่อ หาความทุกข์มองหาความเอ่ยมองหาความสุขนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับว่ามีครอบครัวเป็นของตัวเอง มีความสุขเป็นของตัวเองเนี่ย คือไม่สามารถที่จะ ทำได้ประมาณนี้ คือไม่สามารถที่จะทิ้งภาระ ความลำบากต่างๆ ไปมองหาความสุขให้กับตัวเองได้ มีแต่นะปัญหา มีแต่ความทุกข์ให้เข้ามานะคะ รุมเร้าอารมณ์นี้เลย เหมือนกับว่าคุณอ่ะ คือ บุคคลอื่นๆเขาเห็นว่าตัวของคุณเหมือนสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้นะคือความมุ่งมั่นคือความตั้งใจคือความพยายามนะคะในการที่จะทำเพื่อคนอื่น นะคะ ดูแลเอาใจใส่คนอื่นบุกเออแม้กระทั่งนะ ตัวของคุณจะพยายามที่จะ เรียกว่า เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนะบางคนท่านคือ ถูกเบียดเบียนในเรื่องของการงานนะถูกสังคมเบียดเบียนหรือว่าถูก อิจฉานะหมั่นไส้นะทั้งๆที่ทำดี นะทั้งๆที่เป็นคนดีทั้งๆที่เป็นคนที่ขยันนะมีความจริงใจแต่มักที่จะถูกเบียดเบียนหรือว่าถูกอิจฉาถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งถูกเอารัดเอาเปรียบจากสังคมที่คุณอยู่นะคะก็เลยเหมือนกับว่า พลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับได้รับบท ทดสอบ ในการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ นะจิตวิญญาณของคุณน่าที่จะเหมือนกับว่าถูกฝึกฝนนะให้มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็อดทนนะคะเป็นเหมือนคนที่แบบเหมือนกับว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเยอะมากนะคะมาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าตัวของคุณนะคะตั้งมั่นในคุณงามความดีในสิ่งดีงามนะคะ เหมือนกับว่าจะต้องเรียนรู้นะจะต้องเหมือนกับเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตนะคะ ถ้าคุณยึดมั่นในความดีสิ่งดีงามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะประทานพรความสำเร็จให้กับคุณนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคิดนะคะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะปัญหาทุกเรื่องทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้ไข นะคะอย่ากดดันตัวเองอย่าเบียดเบียนความรู้สึกของตัวเอง นะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข เนาะเนี่ย The Tower ออกมามันเหมือนกับว่าตัวของคุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างมันจะ คลี่คลาย นะสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของคุณฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ